รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติตามแบบฉบับ Main Stand กับคอนเทนต์กีฬาสุด exclusive มากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันบรรยากาศการแข่งขัน บทสัมภาษณ์ของทีมแข่งนักแข่งต่างๆนะคะ เอามาให้ได้ชมกันแบบนี้ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ ในช่วง Motor Stand นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่กับพรีเซนเตอร์จากค่าย HONDA กันค่ะ บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่เป็นครั้งแรกของโลก ที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ประเทศไทย โดยทางมิสเตอร์ชิเกโตะคิมุระ ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด กล่าวถึงการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในครั้งนี้ว่า ความเข้าใจในกลุ่มเป้าหมายและการมุ่งพัฒนารถจักรยานยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนไทยทำให้ HONDA ได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดีจากคนรุ่นใหม่ และครองความเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในกลุ่มรถออโตเมติกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ความต้องการของตลาดมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราจึงต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างผู้นำเพื่อเติมเต็มความต้องการเหล่านั้นให้ได้ด้วยความมุ่งมั่นดังกล่าว สำหรับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่เพิ่งอวดโฉมสู่สายตาชาวโลกของปีกนกจากญี่ปุ่น ใช้ชื่อรุ่นนี้ว่า Honda Giorno Plus เป็นรถออโตเมติกแนวโมเดิร์นคลาสสิกในสไตล์ไฮแฟชั่นที่มาพร้อมคอนเซปต์ The New High ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า ผสานดีไซน์ที่โดดเด่น มีสไตล์เข้ากับเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่ที่ล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกันนี้ยังได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ผ่าน 3 พรีเซนเตอร์ใหม่ นำโดยณเดชน์ คุกิมิยะ นักแสดงและนายแบบชื่อดัง วี วิโอเลต วอเทีย ศิลปินมากความสามารถที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร และเจฟ วรกมล ซาเตอร์ ศิลปินที่มีความโดดเด่นและเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่น สำหรับ New Honda Giorno Plus เป็นรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่ผสานความทันสมัยเข้ากับความคลาสสิกอย่างลงตัว ทุกรายละเอียดได้รับการออกแบบให้แสดงถึงความมีสไตล์ ด้วยรูปทรงและเส้นสายที่สวยงาม ไปจนถึงสีสันที่โดดเด่นเข้ากับดีไซน์ของรถ กลายเป็นความลงตัวที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างมีคลาส ไม่เพียงเท่านั้น รถรุ่นนี้ยังถูกสร้างเพื่อส่งมอบประสบการณ์ในการขับขี่ที่เหนือชั้น ด้วยเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนี่คือรถที่จะถ่ายทอดอีกนิยามของความเป็นแฟชั่น เสมือนงานศิลปะบนรถจักรยานยนต์อย่างแท้จริง New Honda Giorno Plus ออกแบบคอนเซปต์ The New High ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า รถออโตเมติกสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกที่โดดเด่นเกินใคร จากการออกแบบให้สะท้อนความเป็น high fashion ผสานความงามไร้กาลเวลาและความล้ำสมัยของเทคโนโลยีเพื่อไลฟ์สไตล์การขับขี่ยุคใหม่ สะดุดตาด้วยชุดไฟ LED ทั้งไฟหน้าและไฟท้าย ลงตัวเข้ากับเส้นสายที่ให้ความคลาสสิกรอบคัน พูดถึงระบบความปลอดภัย New Honda Giorno Plus มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าและระบบเบรก ABS และระบบกระจายแรงเบรกหน้าหลัง Combined Brake System เพิ่มประสบการณ์ขับขี่ในรูปแบบใหม่ที่ไฮขึ้นทุกระดับ และยังสะดวกสบายในการใช้งานด้วยกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key ช่องเก็บของ U-Box ขนาดใหญ่ถึง 30 ลิตร และยังมี USB Socket and Console Box สามารถชาร์จไฟได้ตลอดเวลา อำนวยความสะดวกกับจุดเติมน้ำมันด้านหน้า สามารถเติมน้ำมันได้โดยไม่ต้องเปิดเบาะ New Honda Giorno Plus มาพร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์ ESP Plus 4 วาล์วขนาด 125 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ พัฒนาต่อยอดจากเครื่องยนต์ของ Honda Lead 125 ทำให้การขับขี่ที่สนุก ให้อัตราเร่งดี บิดติดมือ ตอบสนองการใช้งานในเมืองได้เป็นอย่างดี โอ้โห เรียกเสียงฮือฮาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับรถจักรยานยนต์ HONDA กับเทคโนโลยีที่ทันสมัยพร้อมกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ ถือว่าค่ายปีกนกเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านนี้จริง ๆ เลยละค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ วันนี้ยังคงอยู่กับความสวยงามใต้ท้องทะเลที่ Sea Life Bangkok Ocean World สยามพารากอนนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างตามกล้วยไปต่อเลยค่ะ การสำรวจโลกใต้ท้องทะเลที่ Sea Life Bangkok Ocean World เป็นการเปิดประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้โลกอีกโลกหนึ่งได้ดีจริง ๆ เลยล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้กล้วยจะขอพาทุกคนไปสำรวจกันในโซนของมหาสมุทรเขตร้อน ฉลามกับซากเรือ เพนกวินสุขสันต์มหัศจรรย์โลกน้ำแข็ง อุโมงค์ใต้น้ำ แต่ละโซนเนี่ยทำกล้วยเพลินมากๆเลยล่ะค่ะ ข้างหลังของกล้วยก็คือเพนกวิน Jackass ค่ะ เป็นเพนกวินสายพันธุ์แอฟริกันเลยนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยก็คือน่ารักมากเลย และที่ Sea Life Bangkok นะคะ ก็มีเพนกวินถึง 2 สายพันธุ์เลยค่ะ หาดหิน โซนนี้เราจะได้เจอกับเพนกวินอีกหนึ่งสายพันธุ์นั่นก็คือแอฟริกันเพนกวินหรือ jackass penguin ค่ะ น้องๆจะออกมาโชว์ตัวว่ายน้ำโชว์ความเร็วกันใหญ่เลยนะคะ แต่ละตัวน่ารักมากๆเลย ซึ่งบ้านของน้องๆจะอยู่กันที่แอฟริกาใต้ค่ะ แต่เราไม่ต้องไปไกลถึงแอฟริกาใต้แล้ว มาเจอกับน้องๆกันได้ที่ Sea Life Bangkok เลยนะคะ โซนนี้กล้วยชอบมาก ๆ เลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจสุด ๆ เลย นี่ก็คือโซนมหาสมุทรเขตร้อนนั่นเอง เราจะเจอกับแท้งน้ำนะคะ ขนาดใหญ่สูงถึง 7 เมตรด้วยกันค่ะ โซนนี้ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ มหาสมุทรเขตร้อน โซนนี้เขาเล่นใหญ่จัดเต็มมากๆค่ะ ในแท้งมีทั้งปลาตัวเล็กตัวน้อยและแนวปะการัง ไม่ต้องลงไปดำน้ำเอง ก็มีโอกาสได้เห็นแนวปะการังได้ที่โซนนี้ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ใครมา Sea Life Bangkok นะคะ ก็ต้องมาโซนนี้มาถ่ายรูปกันค่ะ กับโซนของฉลามกับซากเรือนั่นเองค่ะ
ฉลามกับซากเรือ โซนนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังเดินเมื่อยๆเหนื่อยๆก็มานั่งพักเพลินๆนะคะ ชมฉลามที่ว่ายน้ำไปมา ยังมีโชว์การให้อาหารฉลามอีกด้วย รอบโชว์ของการให้อาหารมีเฉพาะวันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันเสาร์เวลาบ่ายโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ ซึ่งใครที่อยากมาชมโชว์การให้อาหารฉลามแบบนี้ ก็จัดตารางมาให้ตรงกับวันเวลาของกิจกรรมได้เลยค่ะ
โซนนี้เนี่ยทำกล้วยใจบางมากเลยนะคะ เพราะเราได้เจอความน่ารักของน้องเพนกวิน Gentoo ค่ะ กับโซนของเพนกวินสุขสันต์มหัศจรรย์โลกน้ำแข็งนั่นเอง น่ารักมากเลยดุกดิกดุกดิก
เพนกวินสุขสันต์มหัศจรรย์โลกน้ำแข็ง โซนนี้มีเหล่าเพนกวิน Gentoo คอยต้อนรับผู้ที่มาเยี่ยมชมกันเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ เพนกวินสายพันธุ์นี้จะค่อนข้างมีความขี้เล่นทำเอากล้วยเนี่ยยอมกับความน่ารักของน้องๆจริงๆเลย โซนนี้เนี่ยก็จะมีเกมให้เราได้ประลองความเร็วกันด้วยนะคะ แล้วก็มีโชว์ให้อาหารน้องๆด้วย รอบของการโชว์ให้อาหารจะมีทุกวันเลยค่ะ ก็คือเที่ยงครึ่งและ4 โมงครึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครอยากมาชมความน่ารักของน้องๆเพนกวิน Gentoo ห้ามพลาดโซนนี้เลยนะคะ
ไฮไลท์ของ Sea Life Bangkok นะคะ ก็คือต้องมาที่จุดนี้ค่ะ ก็คืออุโมงค์ใต้น้ำนั่นเอง คนจะชอบมาถ่ายรูปกันเยอะมาก ๆ เลยเพราะว่าสวยมากนะคะ ที่นี่เนี่ยมีความยาวถึง 15 เมตร และลึกถึง 7 เมตรด้วยกันค่ะ
อุโมงค์ใต้น้ำถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่ Sea Life Bangkok Ocean World เลยล่ะค่ะ โซนนี้ทำให้เราได้เพลิดเพลินไปกับเหล่าปลานานาพันธุ์ที่แหวกว่ายไปตามอุโมงค์ใต้น้ำ และยังมีแลนด์มาร์คเด่นๆ ที่เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปคือ ตู้ที่มีหุ่นของนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรที่ถ้าหากมาถึง Sea Life Bangkok แล้วห้ามพลาดมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ บางวันก็จะมีโชว์การให้อาหารปลากระเบนด้วย ซึ่งในโซนนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าเต่าทะเลที่บินตรงมาจากประเทศเกาหลีใต้ น้องๆ เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ มีชื่อว่าโซจูกับคิมบับนั่นเองค่ะ โอ้โห ว่ายน้ำกันพริ้วมากๆเลย
มาที่นี่บอกเลยว่าทำให้กล้วยรู้สึกอิ่มเอมใจ แล้วก็เหมือนมาเติมความสุขให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเราได้มาเจอสิ่งมีชีวิตมากมายนะคะ ที่เราไม่สามารถเจอกันได้แบบในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นฉลามปลากระเบน เพนกวิน และสิ่งมีชีวิตอีกต่างๆ มากมายเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโซนขายของที่ระลึกด้วยให้เราเนี่ยได้ซื้อของกลับไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมา Sea Life Bangkok ที่สยามพารากอนนะคะ ก็มากันได้ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่จันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่ม ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ค่าเข้าอยู่ที่ 640 บาท เด็กอายุ 3 ถึง 11 ขวบอยู่ที่ 550 บาทนั่นเองค่ะ มาสนุกที่นี่ไปด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าจะคุ้มค่ากับเรามากๆค่ะ ส่วนตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ
ช่วง News Update ขอพาทุกคนไปชมแอคชั่นน่ารักน่ารักของเหล่าบรรดาเด็กน้อยกับกีฬาจักรยานขาไถในรายการ KTC King of the Curve in Bangkok 2023 ที่ศูนย์กีฬากมลค่ะ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมีหนูน้อยจากหลากหลายประเทศเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ บรรยากาศจะน่ารักแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
การแข่งขันจักรยานขาไถระดับนานาชาติรายการ KTC King of the Curve in Bangkok 2023 จัดแข่งขันกันไปเมื่อวันเสาร์ถึงอาทิตย์ที่ 12-13 สิงหาคมที่ผ่านมาที่สนามกีฬากมล FBT ได้การรับรองการแข่งขันจากสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนักแข่งตัวน้อยจากหลากหลายชาติรวมทั้งหมด 8 ประเทศ และมีจำนวนนักแข่งมากถึง 340 คนเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้เป็นงาน Open Brand สามารถใช้รถจักรยานทุกแบรนด์เข้าร่วมทำการแข่งขันได้อีกด้วย การแข่งขันแยกออกเป็น 2 รายการ โดยเริ่มจากในรุ่น Beginner คุณสมบัติของผู้แข่งขันในรุ่นนี้ ผู้สมัครจะต้องยังไม่เคยลงแข่งขัน Balance Bike ในทุกๆสนาม หรือแข่งขันมาแล้วไม่เกิน 2 สนามเท่านั้น ซึ่งจะแยกรุ่นการแข่งขันทั้งหมด 6 รุ่น
ก็ในวาระที่วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติของประเทศไทยแล้วนะครับ วันที่ 12 สิงหา เราก็ได้จัดการแข่งขันจักรยานขาไถนะครับ KTC ที่สวนกีฬากมลนะครับ สุวินทวงศ์กิจกรรมนี้เราทำเพื่อเด็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นสนามที่เราเรียกว่า road course นะครับ ไม่ได้มีเนินขึ้นเนินลง แต่ว่าจะเป็นหัวโค้งคล้ายๆกับรถแข่งเน้นความเร็ว สิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดก็คือว่าเราได้ผู้ร่วมการแข่งขันนะครับ นอกจากประเทศไทยแล้วมาอีก 8 ประเทศมาแข่งขันกันนะครับ มา ฝึกฝีมือนะครับ มาเป็นเวทีการแข่งขันเพื่อจะส่งเสริมทักษะการกีฬาของจักรยานขาไถนี้ของเขา คือ FBT เรานะครับ เรา เน้นในการส่งเสริมพัฒนาการการกีฬาในทุกระดับนะครับ บังเอิญกีฬาขาไถเนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นได้ตั้งแต่1ขวบ8เดือน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ภูมิใจที่ได้ส่งเสริม กิจกรรมการกีฬาของเด็กไทยเยาวชนไทยในทุกรูปแบบ กีฬาขาไถนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่เราให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
ส่วนอีกรายการจะเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์แข่งขันมาแล้วในรุ่น Racing Track มีทั้งหมด 19 รุ่นด้วยกันค่ะ
ในรายการแข่งขันครั้งนี้มีเด็กๆเข้ามาร่วมการแข่งขันกับเราประมาณ 340 คนจาก 8 ประเทศนะครับ ทุกคนเดินทางมาด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจด้วยความสนุกสนาน สิ่งที่ได้กลับไปแน่ๆ ทุกคนที่ได้กลับไปคือมิตรภาพที่ดีครับ ส่วนถ้วยรางวัลนี่แล้วแต่ฝีมือว่าใครจะเก่งใครจะไม่เก่ง เดี๋ยวว่ากันไปนะครับผมฝากติดตามการแข่งขันของรายการ KTC King of Curve หรือรายการแข่งขันของ Rockfit Thailand นะครับทางหน้าเพจ Rockfit Thailand ได้เลย
สนุกมากค่ะ วันนี้น้องลงแข่งรุ่น Beginner รู้สึกดีใจมากที่สนามเปิดให้มีการแข่งรุ่น Beginner เพราะว่าน้องอ่ะเพิ่งเคยเล่น แล้วถ้าสมมติว่าไปลงรุ่น Racing เลยอย่างเงี้ยน้องก็อาจจะไม่ค่อยมีกำลังใจวิ่งเนาะเพราะว่าเป็นเด็กใหม่ในวงการ แต่พอมีสนามรายการ Beginner แล้วน้องรู้สึกว่ามีกำลังใจวิ่งอะค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่สนามต่อๆไปก็ขอบคุณผู้จัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่านค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวลูกมากนะคะ แล้วก็ลูกก็อาจจะมีงอแงนิดนึงด้วยวัยของเขานะคะทำได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นของขวัญวันแม่ได้ดีที่สุดเลยค่ะสำหรับท่านผู้ปกครองนะคะที่อยากจะ มาเริ่มเล่นนะคะ ก็อยากให้ส่งเสริมลูกนะคะในการเล่น balance bike นะคะ เพราะว่าการเล่น balance bike เนี่ยทำให้ลูกๆนะคะ มีสมาธิแล้วก็ฝึกความอดทนที่สำคัญ ฝึกการเข้าร่วมนะคะ เข้าร่วมสังคมของเด็กๆด้วยนะคะ รับรองว่า คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกของคุณอย่างแน่นอนค่ะ
เด็กๆ สมัยนี้เนี่ยเก่งกันจริง ๆ เลยนะคะ ซึ่งการส่งเสริมให้เล่นกีฬาตั้งแต่เยาวชนเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมในหลาย ๆ ด้านค่ะ นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังฝึกวินัยในตัวเองได้ด้วย ที่สำคัญให้รู้จักแพ้รู้จักชนะนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Motor Stand แล้วค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่นี่ด้วยค่ะ กับสยาม Amazing Park เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็น ถ้าเป็นสวนน้ำปิดตอน 5 โมงเย็นนะคะ และกลับมาเจอกับรายการ Motor Stand กันได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งที่ทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30กล้วยขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ